ในพื้นที่จังหวัดลำปางกันบ้างค่ะ โดยเกิดฝนตกหนักน้ำป่าทะลักท่วมที่อำเภองาว ชาวบ้านโพสต์เฟซบุ๊กขอความช่วยเหลือมีคนติดอยู่ในบ้าน ฝนตกลงมาอย่างหนักตลอดทั้งคืนในพื้นที่จังหวัดลำปาง ทำให้ช่วงเช้ามืดของวันนี้วันที่ สิบหก กรกฎาคม เกิดน้ำท่วมในตำบลบ้านร้องและตำบลปงเตา อำเภองาว ชาวบ้านจำนวนมากค่ะต้องหนีน้ำออกมาอยู่ที่สูง บางรายติดอยู่ในบ้านพัก และต้องโพสต์เฟซบุ๊กขอความช่วยเหลือ โดยมีรายงานผู้ประสบภัยที่ติดค้างอยู่ในบ้านพัก ทั้งเด็กและผู้สูงอายุ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ก็ได้เร่งลงพื้นที่ช่วยเหลือ และติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด จากภาพเจ้าหน้าที่กู้ภัย เจ้าหน้าที่ตำรวจและฝ่ายปกครอง ได้ร่วมกันเข้าช่วยเหลือคุณยายรายหนึ่ง ที่ติดอยู่ภายในบ้านพักท่ามกลางกระแสน้ำเชี่ยว และระดับน้ำที่เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง จนสามารถนำตัวคุณยายออกมาได้อย่างปลอดภัย ไม่มีผู้ใดได้รับบาดเจ็บในเหตุการณ์นี้ค่ะ
ล่าสุดนะครับระดับน้ำลดลงแล้วครับเจ้าหน้าที่จะเร่งเข้าดำเนินการทำความสะอาดฟื้นฟูและให้การสนับสนุนด้านนายอำเภองาวครับได้สั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เฝ้าระวังสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดและพร้อมให้ความช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์น้ำท่วมฉับพลันในครั้งนี้ได้ทันทีอีกด้วยครับ คือ